I like me better when I'm with
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเบาะ Subaru Impreza นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ลิมิเต็ด นะครับ ตรงกลางเบาะ จะเขียนว่า FIA World Rally Champion Subaru ปี 1995 นะครับ ตัวนี้จะ ค่อนข้างหายากครับ แล้วก็ สภาพค่อนข้างสวยครับ ปีกฟองน้ำแน่นทุกจุด แต่ว่าจะมีรอย ขาดนิดนึง แต่ว่าอันนี้เย็บไว้ให้แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ ทรุดแค่นิดเดียวครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ตรงกลางเหมือนจะเป็นกำมะหยี่ แล้วก็ ตัวนี้มาพร้อมรางนะครับ เบาะก็ ปรับได้ปกตินะครับ สไลด์ได้ ก็นี่ สไลด์เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ แล้วก็ เบาะก็พับได้ปกติครับ ปรับเอนได้ปกติ อันนี้เหมาะกับคนตัวใหญ่ครับ นั่งค่อนข้างสบายเลยแหละ ครับ ก็มาเป็นคู่เลยนะครับ ฝั่งคนขับคนนั่ง อันนี้เป็นของเก่าญี่ปุ่นเลย ไม่เคยใช้ในไทย แล้วก็แปลงใส่ได้หลายรุ่นนะครับ เบาะค่อนข้างตัวใหญ่นั่งสบายเลยแหละ ต่อไปนะครับเราจะมารีวิวเบาะเป็นเบาะของ Mazda Rx8 นะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับ รถที่เป็น กระบะแคปนะครับ หรือว่าจะไปใส่รถเรโทรรถเก๋งทั่วไปก็ได้นะครับ ตัวเบาะตัวนี้สภาพค่อนข้างสวยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีทรุดอะไรเลย ส่วนความพิเศษของตัวนี้นะครับ เบาะจะสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยเบาะมันจะ ถ้าเราชอบสูงๆแล้วก็ ปรับขึ้นมาได้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราชอบต่ำๆแล้วก็เนี่ยครับกดมันลงไป สามารถปรับได้นะครับ เบาะตัวนี้ก็ปรับเอนได้ปกตินะครับ แล้วก็ปรับสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ ถ้าเราเอาไปใส่รถที่เป็น รถกระบะแคปนะครับ ตรงข้างหลังเนี้ยจะมีที่ดึง สามารถพับได้ให้คนข้างหลังออกได้นะครับ สภาพค่อนข้างสวยนะครับ ข้างหลังมีช่องใส่ของนะครับ สภาพค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้ก็พับได้ปรับเอนได้ปกตินะครับ โอเคครับ แปลงใส่ได้หลายรุ่นนะครับ ตัวนี้เบาะไม่สูงมากครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ คู่หนึ่งอยู่ประมาณ 5,500 แค่นั้นเอง